จับมือด้วยจับมือเฉยๆโอ้ถ่ายกับพี่เป็ดเหรอคะ ใช่ หนึ่งสอง ดูหน้าเดี๋ยว อีพี่ไอวามองนะโบเร็วหนึ่งสองสาม นกขือด้วยนะ
เฮ้ยหนูใส่ชุดสีอะไรคะ
ว้าย ตกใจหมดเลย ไหนเอาเป็ดมาทาบกับหน้าให้พ่อดูซิว่าหน้าเหมือนกันไหม ไหนดูซิเหมือนกันไหม
เห็นกันค่ะ
พี่พี่ใส่รองเท้า
อุ้ยฝนเหมือนจะตกพอเราจะร้ายแล้วทำไมเป็นอย่างนี้
ฝนตกไหมวะ ตกไหมคะ ไม่ตกเหรอคะอู้ อัญญาเลนไปไหนล่ะ
คิดถึงกันไหมทุกคน
ไหนไอ้วันนี้ให้พ่อถ่ายคนเดียวก่อนพี่วายืนเลย
กลับมากันแล้วนะ
สวยให้พ่อเลย เอียงทำไมอะคะ ยกขาด้วยเหรอลูกทำไมยกทำไม
โอ้
ปล่อยข้างเยอะไง ไม่มือไม่ว่าง
คิดถึงกันเปล่าคิดถึงพิมพ์มาบอกหน่อยว่าคิดถึงนะ
คิดถึง
คิดถึงครับ เอลิซาฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลอุ้ย ป้าหนึ่งส่งมาแล้ว50ดวงเปิดสักราช ส่งดาวมาแล้ว
ฮะ
จักรยานอะไรเอ่ย ไปไหน ไม่ได้ไลฟ์กันตั้งนานแล้วถ้าเผื่อเราขอดาวเราจะรู้สึกผิดไหม ขอดาวเลยละกัน ส่งดาวมาเลยฮะถ้าคิดถึง
เพราะว่าเราไม่มาบ่อย
ใช่ เดี๋ยวนี้ เหลือแบบครึ่งเดือนครั้งแล้ว
ไหวไหมเนี่ย
นี่มา
อะไรนะลูก อะไรนะคะเนี่ย
คิดถึงต้องส่งดาวมาครับจะได้รู้ คุณปิยรัตน์ส่งมา99ดวงขอบคุณนะครับ
มันกำลังจะมีพายุหรือเปล่า
มันมีละมั้งเพราะว่า
เก็บจักรยาน
เข้าบ้านนะ บอกว่าพ่อไปไหนในบ้าน
พ่อไปอะไรในบ้านดีกว่าแล้วจะพายุมาแล้ว
น้องพี่คิดถึงแม่ทิพย์ไหม
ร้านมันจะไม่ดี
คิดถึงแม่ทิพย์ไหม
โอเค
คิดถึงแม่ทิพย์ไหม
คิดถึงแต่ตอนนี้มันกำลังจะมีพายุ
คิดถึง
ยังวิ่งได้อยู่ลูกฝนมันยังไม่ตก
โหมืดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวยุงกัดนะ
อ่ะไปเข้าบ้านเลย
อ่ะโอเคโอเคโอเค
ไป
จักรยาน
เก็บค่ะเดี๋ยวเราเก็บให้นะคะ
ไม่ใช่น้ำเขานั่งเปิดมาจนฝนตกอ่ะ
คุณพนิสลาส่งมา50ดวงขอบคุณนะครับ พี่ไอวาอ้วนขึ้นพี่ไอวาอ้วนขึ้นเหรอคะ วันนี้ไอวาอ๋อเนี่ยยา โอ้โห ตายแล้ว
เรื่องธรรมชาติเรื่องธรรมชาติทุกคน
เป็นเรื่องปกติทุกคนเรียกผิดหมดแหละ
ใช่ฉันก็เรียกผิด
เดี๋ยวอัญญาเดี๋ยวไอวา
มาลูกมาวาง
แต่หมุนหมุนทำไมอะลูก
เดี๋ยวมัน
กินกล้วยเหรอคะ ยา สวัสดีนะคะทุกคนคุณนันทนาส่งมา50ดวงคุณชมพูนุช100ดวง
นี่ไม่ใช่
มาคิดถึงต้องส่งดาวมาแล้ว ไม่ได้มาไลฟ์นาน
พ่อไปตัดผมตอนไหนมาเนี่ย
นี่ดูอยู่กับพี่ทีมั่ง
เดี๋ยวว่าอีกคนนึงอ่ะคือแบบมีไฟ
พี่ทีชอบคันไหน
แต่ไลท์มาควีนไม่ชอบจักรโต
อ้าวชอบเหมือนพี่ทีเลยสิ
ชอบพี่บอกว่าไลท์ดีแม็กควีน
คุณออนส่งมา100ดวงอะไรนะ Jackson Storm
ตื่นมาเจอแล้วไหม
คุณเวลากับปัจจุบันส่งมา100ดวง
เจอใครตื่นมาเจอป้านุ่นเหรอ
คุณ ปะป้าวินมาครับป้าวิน คุณป้าวินส่งมา10ดวง คุณชมพูนุชบอกว่าคิดถึงมากๆเลยค่ะ นี่เราใส่เสื้อเป็นเสื้อทีมนะสีเหลือง ทีม พี่ว่าอ้วนขึ้นจริงเหรอมีคนแซว แต่ไปฮ่องกงมานี่จะเดินอาหารนะ
ไม่เอา
ค่ะ มีคนบอกว่าป้าปุ๊กอย่าก้มเยอะ จริงเหรอก้มแล้วเห็นอะไรอ่ะไม่เห็นอะไรเลย
เห็นนมเหรอไม่มีหรอกป้าปุ๊กอ่ะ ได้เปล่า
คุณชมพูนุชอ๋ออ่านไปแล้ว คุณแก้วการดา 1,300 ดวงทุกคนตบมือเย้
โอ้น้องแก้วการดา
1,300 ดวง
ไปออสเตรเลียดีกว่าใช่ไหมตอนเนี้ยหนาว
น่าไปออสเตรเลียเนอะยังคุยกับออยอยู่เลยว่า คือฮ่องกงมันร้อนมาก แล้วก็เลยแต่ว่าตอนนี้คือถ้าเผื่อเป็นประเทศในซีกโลกเหนือมันก็คือร้อนหมดอะเนาะ ก็เลยคิดว่าต่อไปนี้ ถ้าช่วงเดือนนี้เราจะไป ทางซีกโลกใต้ดีกว่าเพราะว่าพ่อก็เคยไปเรียนอยู่
ถ้าเราไปไหน
ช่วงนี้มันหนาว
ใช่
นี่ซาวอ
อากาศดี
ไปไหนเราจะไป
คุณมิ้วส่งมา10ดวง
รุ่นหุ่นยนต์แต่ว่าเขาอยู่ในหุ่นยนต์
คุณ SA มาริสาคุณสามาริสา ขา
คิดถึงเลยพี่
ครับ
วันนี้นะพี่ได้
ไอวาทำไม
คันตูด
คุณสอเสือไม้โทมอมา สอไม้โทมอมาส้ม คุณส้มเหรอ คุณส้มส่งมา50ดวงครับขอบคุณนะครับคุณมิกกี้ส่งมา50ดวงอ่ะ ทุกคนยังอยู่กับเราอยู่นะอุ้ย
ตรงนี้ไหม ไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ยมาโยนใส่พ่อทำไมลูก เอลิซาส่งดาวมาให้ 2,400 ดวง Miss my baby เอลิซาบอก คิดถึงเหมือนกันนะคิดทุกคนอุ้ย นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ ไหนที่ใส่น้ำ จัดหน่อยซิจัดระเบียบหน่อยซิ
ลินเธอนะ
โอ้ยพี่ที่ลุกขึ้นเลย
พี่ทีไปเที่ยวฮ่องกงได้อะไรมามั่ง
พี่ป๊อปปี้ I am survivor
น้องพีไปฮ่องกงได้อะไรมามั่งมีคนถามลูก
ได้บัตรพันเตอร์
พี่ชี้ทำอะไรอ่ะ
ไปเที่ยวไหนสนุกสุดในฮ่องกง
ไอรอนแมน
ดิสนีย์แลนด์เหรอ ดิสนีย์แลนด์สนุกไหมครับ
ดิสนีย์แลนด์สนุกครับมันมีไอรอนแมนฟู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 
เอลิซา miss my baby you sent us 2,400 ตาเย
อัญญาตบมือเร็ว I miss you too บอกสิ
้ ไหว
น้องพี
ทำไมเปิดกระโปรงอย่างนั้นลูก
อัญญา
น้องพี
ตกใจหมด
อัญญา
น้องพีคะ
ไม่เป็นไรถ้าเราไม่อยากให้ คนเห็นกางเกงในเราก็แค่ไม่ต้องใส่ อันนี้ใครซื้อให้
ใครซื้อให้ โอ้โหเสียง
ทำไมเสียงเขินขนาดนั้น
เสียง
พ่อจะไปขายขนมไหมตอนนี้เลยเดตินเปิดบูธที่ไหน
ที่อีสต์วิลค่ะ
น้องพีหนูยัง
อีสต์วิลวันนี้วันแรกที่อีสต์วิลนะ
วันนี้วันแรก ถึง16
เซ็นทรัลอีสต์วิล
10 ถึง 16
10 ถึง 16นะครับไปซื้อได้นะ เลอเดสตินนะครับ คุณจูดี้ส่งมา10ดวง
ใช่ไปซื้อที่ร้านอะเร็วกว่าถ้าสั่งออนไลน์จะช้านะทุกคนแนะนำว่าให้ไปซื้อที่บูธง่ายกว่า
ใช่ คุณปาส่งมา500ดวงครับ
เหมือนเพิ่งเปลี่ยนแล้วพี่ปุ๊ก
ขอบคุณค่ะ คุณส้มส่งมา99ดวง คุณขวัญ10ดวงครับคุณชมพู ชมพู่ หรือชมพู <laughs> น่าจะชมพูคุณชมพูส่งมา150ดวงครับให้เต้าพับพีครับคุณปิยรัตน์ส่งมา 10ดวงครับ
อ่ะครับพี่ thank you ก่อนสิครับขอบคุณครับก่อน
ที่เราเอาไปที่แบะแล้ว
น้องพี
ที่เราเอาไป
คุณสุภัตราส่งมา100ดวงครับ มา ไม่ได้ไลฟ์นานเราก็จะขอเชียร์ดาวเลยแล้วกัน ส่งดาวให้หน่อยนะครับ สรุปป้าปุ๊ก ได้ไปนิสซีแลนด์ไหมคะ ดิสนีย์แลนด์ใช่ไหม ไปสิ
ไปสิไป
ป้าปุ๊กบ่นทั้งทริปเลยอ่ะป้าปุ๊กบอกร้อน ทีหลังให้ตังค์ฉันก็ไม่มาแล้วนะอย่างเงี้ย
ใช่ให้ฉันมา200,000ฉันก็ไม่ไป
จริงเหรอวะ
แต่ว่าคิดก่อนว่า
I am กุ๊กกิ๊กคุณ I am กุ๊กกิ๊กส่งมา50ดวงครับพี่ฟ้าเนี่ยกลับมาหน้าใสมากยิ้ม
อะไรพี่ฟ้ายืน
ยิ้มกลิ่ม มีคนถามพี่ฟ้ากับพี่นุ้ยไม่ไปเหรอ เราติดเรื่องเอกสารนิดหน่อย ทำไม่ทันจริงๆ คุณเมย์ส่งมา10ดวงครับ คุณคุกกี้บอกว่าคิดถึงเด็กๆมากก่อนหน้านี้ก็คือดูคลิปเก่าๆวนไป
อันนี้คือหนังกันแต่ในการโดนโมโนโนและ รา โก้ค่ะ
ครับ
ฟ้าแบบน้ำ
ฮ่าฮ่า
คุณคุกกี้ส่งมา50ดวงครับ
ว่าจะจังเลยฮ่า
เรานี่ ไปแล้วของเราอีกอ่ะ
อะไร อ่ะ ถ่ายกับพ่อด้วย ฮัลโหล
ทำไมเราไปกินใครอะนั้นน่ะ
สวัสดีครับทุกคนอ่ะพนมมือไหว้ก่อนไหว้ก่อนค่ะไหว้ก่อนค่ะ ไหว้ดีๆ Hello
Hello.
Hello How do you do?
How you do?
Yeah, I'm fine.
I'm fine.
Thank you.
Thank you.
And you?
Are you?
อ่ะ เอาไหมคะอยู่ด้วยกันไหมคะ
Da da.
อุ้ย
Oh,
ครับ อะไรครับ
อันนี้ไง
ไหนพี่แต่
อันนี้ตัวอะไรคะอันนี้ชื่ออะไรคะ คนนี้เขาชื่อว่าอะไรนะคะ
อัญญากินไหมคะ
คนนี้เขาชื่ออะไรนะคะ บัสไลเยีย
อัญญาลิน เอาไหมคะ
อะไรครับ
เอาไหนหยิบไปสิลูก
เฟรนช์ฟราย
เอาข้างล่างอันเดียวสิหยิบไปหยิบอันนี้ไป อ่ะค่ะ
คุณเลซี่ติงส่งมา10ดวงครับ
พี่พากินไหมคะ
Daddy Beam will you post the Disney trip on YouTube? Yes, we gonna post next week. This week we gonna post we did the merit for my dad birthday.
See you tomorrow. You will see. Okay. พรุ่งนี้เรามีคลิปใหม่นะครับเป็นคลิป ทำบุญเนาะ <laughs> บ้านเราก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ไปทำบุญ อ๋อวันนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วยเนาะไหนใครออกไปเวียนเทียนไปทำบุญอะไรอย่างนี้ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเมื่อเช้าไปถวายเทียนพรรษามาด้วยนะ
เนี่ยยามา
ก็เอาบุญมาฝากนะครับทุกคน
กินได้ไหมคะ
คุณบีส่งมา10ดวงครับ อุ๊ย ไอวาไอวาไอวาลินไอวาไอวาไอวาลิน ไอวาไอวาไอวาลิน ไอวาไอวาไอวาลิน โอ้อะไรเนี่ย
You.
อัญญาอัญญาอัญญาลินอัญญาอัญญาอัญญาลิน
เงียบเงียบก่อนลูก
No, you're scaring the Avenger. But I can
ไปกินข้าวไม่เขาจะทำไปแล้วข้าวแบบ
คุณเคสที่ส่งมา35ดวงขอบคุณนะครับ ป้าหนึ่งส่งมาอีก50ดวงนะ คุณอาภากรส่งมา100ดวงขอบคุณนะครับ ช่วงนี้ต้องไปแถบออสค่ะใช่ จริงเห็นด้วยเลย
เขาไม่เอาก็คือประเทศไทยดีที่สุด
ประเทศไทยเนอะเดินในห้างดีที่สุด
ประเทศไทย
คุณเฟียสซ่าส่งมา50ดวงครับ คุณแก้วกันดาส่งมาอีก 1,200 ดวง เป็นกำลังใจให้พ่อๆกับหมามีพาทุกคนมาเมลเบิร์น
โอ้ มันยาก้
โอ
หยุดนอน
หมดเป็นล้านถ้าพาทุกคนไป
วีซ่าน่าจะยากใช่ วีซ่าก็ไม่ผ่านแล้ว
อุ๊ย หมามีเมาใครอยู่เราเดินไปตรงนั้นไม่ได้ เราอยู่กับลูกชายแล้วกัน อัญญารับงานวิดีโอคอลคุยส่วนตัวไหมคะ คุยรู้เรื่องเหรอ
เป็นอะไรนะ
คุณปุ้ยป้ายปุ้ยป้ายปะ
เอาอย่างนั้นเลยนะ
คุณตามดูน้องทั้ง4คนน่ารักค่ะ
เอาไงดีอ่ะไม่ได้เธออันนี้มันเสียนี่
อ๋อไฟมันดับเหรอไม่น่าล่ะอ๋อต้อง พรุ่งนี้เดี๋ยวซื้อมาเปลี่ยน
หน้าห้องเธอด้วยนะ
คุณออนวี
นี่จ๋า
ส่งมา200ดวง อ่ะ วันนี้เราต้องตั้งเป้าแล้วเราต้องทำให้ถึง10,000ดวงไม่ได้มาตั้งนานแล้ว
คนนี้เขาชื่ออะไรนะ
เพราะวันนี้ 8,000 แล้วโอ้โห
หายไปไหน
ไม่ใช่
เดี๋ยวเจอฉันแน่ TikTok
แสดงว่าทุกคนคิดถึงกันจริง
เจอฉันแน่บอกสิ
คนที่เขาชื่อเหมือนโทนี่สตาร์กเขาชื่ออะไร
อัญญา บอก ขอบคุณค่ะพี่แก้วก่อนสิ
ให้พ่อเมาเรื่องเครื่องบินทำไมอ่ะมีคนไป
ขอบคุณค่ะพี่แก้ว
พูดอะไรอ่ะเรื่องเครื่องบิน
ฉันลงใน TikTok แล้ว
ใช่ค่ะ อะไร
หาเรื่องอ่ะ
คนนี้เขาชื่อ
เราอ่ะ
หาสิเรา
โทนี่สตาร์
เอ้ย
กำลังพูดเรื่องจริง
ใช่ไหมครับ
น้องบัวกำลังตัดต่ออยู่
คนนี้เขาชื่ออะไร
มันไม่ได้อ่ะ
อันนี้
คุณปิยรัตน์ส่งมา10ดวง
ทำไมน้องเพชรชอบเพราะว่าผิด
ฝนตกก็เหรอ มันเสียงมัน
เพราะว่า
คุณคุกกี้ส่งมา50 ดวง
อ๋อฝนตกเห็นไหมแล้วบอกแล้วว่าฝนตก
ขอบคุณนะครับ
เออได้ยินเสียง
พ่อใส่ไหมคะกางเกงใน
พ่อคะคนนี้เขาชื่ออะไรนะพ่อคนนี้เขาชื่ออะไรนะ
ไม่ใส่เลยเดี๋ยวคนเห็นฮะ
พ่อ
Captain America
ผิด
เขาชื่ออะไรครับ
ที่ทวน
แซม เขาชื่อแซมแล้วป่ะ
แต่ ไม่ใช่
แซมวิลสัน
ไม่ใช่
เขาชื่ออะไรครับ
ไม่รู้อ่ะ
ปีเตอร์ปาร์เกอร์
ไม่ใช่ปีเตอร์ปาร์เกอร์คือสไปเดอร์แมน
อัญญาครับมานี่ก่อนที่ลูก
เขาชื่อไมส์โมราเลส
ไม่ใช่
โอ้ น้องๆได้นั่งเครื่องเล่นเยอะไหมคะในดิสนีย์ฮ่องกงเอ้ยต้องตามดูคลิปสิ นี่
เออไม่ spoil นะ
อย่าตามดูคลิปเอลซ่าเลยนะพี่ร้องไห้
ร้องไห้เลยเหรอร้องไห้เลยนี่เป็นคนอะไร
<laughs>
ร้องไห้
เอลซ่าสนุกไหมลูก
ไม่สนุกค่ะ
โอ้ทำไมอ่ะเครื่องเล่นเขาสนุกนะ
พอปุ๊บไม่ได้เล่นอะไรสักอย่างเลย อยากจะคิดสิ
แต่ถึงน้องพี่ร้องไห้ก็ไม่มีใครเห็นหรอกลูกพ่อถ่ายมาปุ๊บมันมืดมาก
เหรอ ตกแล้ว
<laughs> มืดมากเลยในเครื่องเล่น
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
รอปั่นวิวนะคะพี่บีมเนอะเอาให้ถึงล้านวิวหน่อยได้ไหมช่วงหลังๆนี้ยอดตกลงมาก
เอลซ่าเอลซ่า
เอลซ่าร้องไห้เพราะตกใจไง
เห็นไหมบอกแล้วมันมามืดตึ๊บ
คุณแตงโมส่งมา10ดวงครับ นูกัด mix berry อร่อยมากซื้อจากบูธที่ซีคอนติดใจสั่งออนไลน์มาทานอีกค่ะใช่ nougat mix berry อุ้ยระวังน้องลูก
Daddy กัปตันอเมริกัน
ดูน้องด้วย
Daddy กัปตันอเมริกัน
เขาทำยังไงดีเขาโดนกินเหรอ
ใช่
อัญญารับงานวิดีโอขอบคุณ
เอาอีกแล้ว
เอลิซา send sorry daddy beam I didn't send all of them โอ้ส่งมาอีก310ดวง 3010
ดู thank you เอลิซ่าก่อนสิน้องพี
คุณธนพรส่งมา99ดวงครับ โอเคอยู่กับอัญญามั่ง อัญญากินอะไร
ใช่
อัญญากินอะไรคะ พี่ฟ้าไปไหนพี่ฟ้าอยู่หลังบ้าน คุณหญิงส่งมา10ดวง
Thank you เอลิซ่าก่อน
เมื่อวานนี้ตอนกลับบ้านมาก็ลืมถ่ายตอน ไอวาเจอพี่ฟ้านะ อยากรู้เลยว่า นางทำหน้าไง ไม่ได้ไปพี่ฟ้าไม่ได้ไปด้วย
เออมีแต่คนถาม ถามจนขี้เกียจตอบ
พ่อ
แต่ว่ามีคนไปตอบให้
ว่าไงครับ อะไร
ว่าตอนนี้วีซ่ามันขอยาก
พ่อคะพ่อ
ครับว่าไงลูก
มันไม่ชัดหรือเปล่า
ชัด
ปวดท้องอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หยุดแล้ว
คุณแม่อุ้มน้องกับตันพี่กันด้ามสาธุค่ะส่งมา50ดวง
เรื่องของพี่ของพี่
Thank you พี่แก้ว
ขอบคุณค่ะพี่แก้ว
อะไรนะ อะไร teacher อ่ะกินก่อนกิน
ไปเที่ยวฮ่องกงสนุกกันไหมคะคุณจุนการ สนุกครับแต่ว่าร้อนไปหน่อย
สนุกไหมยาไปเที่ยวสนุกไหม
จักรตีจักรตีจักรตี
ไอวาลิน how beautiful อัญญาลิน so pretty
อะไรไม่สนุกอ่ะ
เอลิซา says
ไม่สนุกเหรอ
เอลิซ่าเหรอ
คุณพัชรินส่งมา10ดวงครับคุณอ้อสุวรรณี
ฮึบ
ส่งมา10ดวงครับ อ้าวร้องไห้ทำไม
นี่ไงป้าปุ๊กจะให้นี่ไงมานี่ก่อน
แกล้งทำไมแกล้งหลานทำไม
มานี่ก่อน thank you ก่อน
หาเรื่องชอบแกล้งหลาน
ขอดาวหน่อยค่ะ
ไม่เอาไม่พูด
สนุกไหม ไปเที่ยว
พ่อขอได้ลูกไม่ต้องขอ
เที่ยวสนุกไหม
ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
ไปเล่นอะไรมาไปเล่นม้าหมุนมาปะ
นี่อยู่ในนี้แล้วค่ะ
ม้าหมุนเหรอ
คุณพัชรินส่งมา100 ดวง
อยู่ตรงนี้ค่ะขึ้นมาสิลูก
มานั่งไง
คุณณัฐฐาคุณเก๋
เอานี่ไง
สวัสดีค่ะครอบครัวตันจราลักษ์800ดวงครับขอบคุณนะครับ โอ้
นี่ไง
นี่ปะปุกให้อยู่นี่ไง โอ้เราก็ไม่มองอะไรเลยอัญญา
ตาฟ้าฟาง
แม่เรานี่
น่ารักจังเลย
คุณ AU AU ต้องอ่านว่าอะไรเนี่ย AU
น้องพีกินไหมครับลูก
อ่านว่าอะไร
AUI
U AU ธรรมดา
อุวะเนี่ยอุ
อู อู
น้องพีครับ
ส่งมา 1,000 ดวงนะครับ
ไม่รู้จะอ่านว่าอะไร
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
คุณอันปะไม่ใช่คุณอุ
AU น่าจะอุมากกว่า
คุณประภาพรส่งมา10ดวงครับ
น้องพี
คุณตัวเล็กส่งมา50 ดวงครับ
เวลาอ่านเนี่ยชื่อนะอ่านว่าอะไรดี
คุณประภาพรส่งมาอีก10ดวงนะครับ คุณปาริชาติส่งมา100ดวงครับผม
อ่านอั้นนะแต่ละคน ไม่ค่อยได้ไลฟ์
อะไรคะ พี่ว่าอะไรคะพี่ว่า
เดี๋ยวพี่ทำพี่อยู่นี่
พี่ว่า
พิธีชอบวันไหนมากสุดพิธีชอบไปเลโก้แลนด์ไหมพิธีชอบไปเลือกเลโก้ไหมครับ ฮะชอบไหมลูก
มันไม่ชอบไปขี่รถ
ใน simulator เป็นไงสนุกไหม
สนุกครับ
ตกใจด้วย
คุณไซโกะส่งมา100ดวง คุณขนมปังปิ้งบอกว่าเอ็นดูน้องพีไม่อยาก ให้เห็นคลิปตัวเองร้องไห้โอ้โอ้
ระวังเท้าโพซาโซลัสนะ
ต้องลงคลิปยาวๆนะคะพ่อใช่
ชั่วโมงโอเคไหม
<laughs> ฟุตน่าจะประมาณ 6-7 ชั่วโมง 6-7 ชั่วโมงประมาณนั้น ตัดอาจจะได้ประมาณชั่วโมงนิดๆอะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็ซ้ำๆกันเนาะ อยู่ในรถตู้มั่งเดินอยู่บนท้องถนนมั่ง spoil คลิปวันที่2วันนี้ 2 ทุ่มหน่อยค่ะนั่นสิเอ้ยจริงด้วยจะ 2 ทุ่มแล้วยังไม่เตรียมคลิปเลย <laughs> เดี๋ยวอาจจะต้องไปแล้ว
อ้าว
ถ้างั้น
ไปทักทำไมเนี่ย
<laughs> จะมีไปเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไหมเพราะพ่อกับหมามีไป เดี๋ยวจะหาวันไปวันหนึ่ง ได้ลองสั่งชายมิลให้เด็กๆทานบนเครื่องไหมคะของ CX อร่อยไหม ไม่รู้เลย เพราะพ่อห่างหายจากไลฟ์ไปนานมากใช่ไหมครึ่งเดือนแล้วมั้ง ครับว่าไงหนูจะเอาอะไรลูก เอาอะไรครับ โอ้ต้องไปบอกนะโบแล้วพ่อถือมือถืออยู่ครับ มา มุ้ยส่งดาวมา100ดวงคุณปู่ดมได้กินเลอเดสซินแล้วนะคะคุณกุ้งแพรปลาส่งมาให้พ่อบอกว่าอร่อย คุณพ่อ
กินจุ้ยก่อน
ตีป้าปุ๊กเลยค่ะแกล้งหลานได้ไหมเอาไม้มา
ใครชื่ออะไรอ่านชื่อสิ ใคร
พี่พีให้จะไปไหนอ่ะ
บีมกวีพิมพ์มา
อะไร
ปีก็มีพิมพ์มา
อ๋อพิมพ์มา
จะทำอะไรจะทำอะไร
ฉันจะปลำเอ้ยฉันจะปลำ
พี่ว่าจำมั่งมากค่ะ ฮ่องกงสนุกไหมคะ
โอ้ มันใหญ่
ไหนน้องพีเอ้ยพี่พีไปไหน
จุ้ย
คุณเยาวลักษณ์ส่งมา30 ดวง
จุ้ยอัญญาอยู่ไหนคะ
คุณอาร์ตส่งมา99ดวงครับขอบคุณนะครับ
กินจุ้ยก่อนนะดาวกินจุ้ยก่อนนะเดี๋ยวมาเอาใหม่
วันนี้ดาวเยอะมากเลยขอบคุณนะทุกคนแสดงว่าคิดถึงกันจริง เราต้องอันเยอะๆละดาวได้เยอะๆ <laughs> คุณมานี้ส่งมา28ดวงครับ
พี่เก็บของเล่นพี่พีเก็บของเล่นด้วยใครรู้ออกมา
ดีแล้วที่พาลูกๆไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคก่อนไปฮ่องกง There is a big shark lying on the floor. Big shark อ๋อ โมซาซอรัสแน่เลยอลิซ่าใช่ไหมตัวนั้นคือ shark หรือโมซาซอรัสลูก
กินจุ้ยไหมคะ กินจุ้ยยังคะ
คืออะไรมันคือตัวอะไร
That's not shark. What is that? Yes.
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
You think Elisa think it's a shark?
Yeah. She thinks it's a shark. น้องพี tell the truth. What is that?
It's not a shark. It's a dinosaur.
Oh. How do you call it?
ไอ้ระวังไงล่ะ
Mosasaurus.
โอ้
พี่วาบอกพี่วาสิลูก
เอาเป็นไร คุณสุนิสาส่งมา10ดวง
หายไปไหนแล้วรถหายไปแล้วอ่ะยา
คุณพ่อจะพา น้องๆมาเที่ยวสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ตอนไหนอีกครับไม่รู้เลยอ่ะ <laughs> มันร้อนมากเลยอ่ะช่วงเนี้ยมันก็เลยแบบ อยากไปทำกิจกรรมอะไรที่อยู่ในห้องแอร์มากกว่า คุณอุดมรักส่งมา50ดวงครับ อยากไปไหน อยากไปนี่ไงเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย มีสวนสัตว์อะไรมั้งไหมเชียงใหม่เย็นไหม
ไม่รู้อยากดูอันเนี้ย
ในซาฟารีเย็นไหม
อยากดูเอวา
ก็ไม่เย็นนะ
ก็แค่แบบถ้าไปตอนคืนมันก็
ไปตอนคืนอาจจะเย็นนะ
ดูเสือเอวา ดูเสือ
ไม่ต้องตัดค่ะให้พี่อ่านใส่ซับก็พออ๋อ
เราไม่ได้จะทำให้มันบาง
อยากให้คลิปวันศุกร์มีสัก2 ชั่วโมง ไม่ไลฟ์ TikTok เหรอคะถ้าไลฟ์แล้วจะไปส่ง ไดโนเสาร์ให้ไหมล่ะเดี๋ยวจะไลฟ์
ขอครับ
ไดโนเสาร์ส่ง รถไฟอะไรเงี้ย อุ้ย อ้าวเดี๋ยวพ่อต้องไปแล้วล่ะเพราะนี่มันทุ่ม 15แล้ว13ยังไม่ได้เตรียมคลิป2 ทุ่มเลยเดี๋ยวไม่มีคลิป2 ทุ่ม โอเคทุกคนขอบคุณมากๆนะนี่คิดถึงกันจริง คุณธนพรส่งมา45ดวง มนส่งมา99ดวงมน thank you นะมน คุณพลอยณภัทร50ดวงคุณอุดมรักษ์100ดวงครับคุณพัฒนาพร10ดวงครับคุณอาร์ม25ดวง คุณอุดมรักอีก100ดวงขอบคุณนะคะคุณพัฒนาพรอีก10ดวง คุณอุดมรักอีก100ดวงบอกให้อัญญาขอบคุณนะครับ เว้ยนานๆจะอยู่ด้วยกันในเฟรม4คน พ่อถ่ายส่งอีกหน่อยได้ไหมได้ดูแต่พื้น ถึงแล้ว เดี๋ยวเราอยากจะขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้ก่อนนานๆที แล้วเดี๋ยวเราไปแล้ว คุณแม่อุ้มส่งมา50ดวง คุณหญิงส่งมา10ดวงคนสุดท้ายแล้วเราจะไปแล้วครับขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะน่ารักมากๆเลยครับ เดี๋ยวไปเจอกันนะ เจอกันตอนคลิป2 ทุ่ม บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายหน่อยทุกคนเด็กๆบ๊ายบายบ๊ายบายพ่อหน่อย <laughs> บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย อ้าวคุณอุดมรักส่งมาบอกว่าฝากตีปักปุ๊กจากอำเภอรองค่ะส่งมาอีก55ดวงครับ บ๊ายบายครับ